เรามาถึงในยุคของการรวมกันของทุกอุปกรณ์ภายในหนึ่งเดียว และนี่ก็คือเจ้า Active Subwoofer with DSP นั่นเองครับ Active Subwoofer ที่มาพร้อมกับ DSP ภายในตัว DSP ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับภาคขยาย Amplify ไปขับตัวชุดลำโพงที่ประตูทั้งหมด 4 ตำแหน่ง และเขายังมาพร้อมกับฟีเจอร์การปรับแต่งเสียงที่มาในระบบ DSP และที่สำคัญยังมาพร้อมกับ Active Subwoofer ซับขนาด 10 นิ้วมาให้ด้วยครับ เรียกได้ว่าตัวเดียวครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน เดี๋ยวเราไปชมงานติดตั้งเจ้าตัว Active Subwoofer ตัวนี้กันเลยครับสำหรับระบบเครื่องเสียงและเป็นหัวใจสำคัญนั่นก็คือระบบไฟครับคันนี้เราได้ติดตั้งตัวชุด Protect ระบบไฟไว้ที่บริเวณใกล้ๆกับแบตเตอรี่ ซึ่งมีการเดินจากแบตเตอรี่เข้าสู่ตัวชุดฟิวส์ภายในแบบนี้ครับ ซึ่งเรามีการดีไซน์ตัวเพจขึ้นมาใหม่เพื่อมารองรับการวางตัวฟิวส์ตัวนี้ ISUZU MUX รองรับการติดตั้ง Active Subwoofer ได้สูงสุดถึง 10 นิ้วครับ ติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เบาะแบบนี้เลย โดยหลักการทำงานของเขาเป็นการรับสัญญาณเสียงจากเครื่องเล่นหรือวิทยุ รับเสียงเข้ามาเพื่อผ่านตัวชุด Amplify Class D ภายในตัว และส่งกำลังขับต่างๆ ออกไปหาตัวชุดลำโพงทั้งหมด 4 ตำแหน่ง รวมถึง Subwoofer ที่อยู่ภายในตัวเขาเองด้วยนะครับ และนอกจาก Subwoofer แล้วเขายังมาพร้อมกับหน้าจอ controller ที่ทำหน้าที่ในการโชว์หรือแสดงผลสถานะต่างๆ ของตัว Subwoofer และยังสามารถที่จะปรับรูปแบบเสียงผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ด้วยครับ ระบบเสียงในรถ ISUZU MUX คันนี้ได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับ ใช้ระบบ DSP มาพร้อมกับ Amplify เป็น Subwoofer ภายในตัวครับ ข้อดีก็คือเราสามารถปรับย่านความถี่ต่างๆ ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นทำให้เราได้เสียงที่ตรงตามความต้องการ รวมทั้งครับมีการปรับจูนให้ลำโพงแต่ละชุด รวมถึง Subwoofer ให้เสียงไปในทิศทางเดียวกัน ได้มิติเสียงที่น่าฟังมากยิ่งขึ้นแบบรถ ISUZU MUX คันนี้ครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรด system แบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ร้านของเรา Overhorn Sound Bangkapi Location เสรีไทย 33 ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโออันถัดไปขอบคุณครับ